สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน สำหรับวันนี้ทีมชาติไทย U สิบเก้า ลงสนามทำศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ โดยวันนี้ไทย U สิบเก้า นั้นพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์
U สิบเก้า
นะครับ ผลการแข่งขันของคู่นี้นั้น ไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดยไทยได้ประตู หนึ่งศูนย์ จากวินัยเอี่ยมโอดในนาทีที่สิบนะครับ หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็มีจังหวะอีกมากมาย แต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ จบเกมไทยชนะฟิลิปปินส์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดยวันนี้ไทย U สิบเก้า นั้นมีการเล่นและมีจังหวะการเข้าทำที่หลากหลายนะครับ หลังจากจบการการแข่งขันไทย U สิบเก้า นั้นทำให้มีความคิดเห็นแฟนบอลอาเซียนให้ความสนใจนะครับ งั้นเรามาลองฟังความคิดเห็นแฟนบอลอาเซียนว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนท่านแรกกันนะครับ คอมเมนต์แรก ยินดีกับประเทศไทย อย่าเพิ่งยอมแพ้ฟิลิปปินส์ คุณยังมีโอกาสมากกว่านี้ รักและเคารพจากกัมพูชา คอมเมนต์ท่านต่อมา ฟิลิปปินส์ทีมที่ดี มีโอกาสทำประตูมากมาย คอมเมนต์ถัดไป ไทยชนะด้วยโชค ฟิลิปปินส์เล่นดีกว่า และสมควรได้รับแต้มในเกมนี้ แต่คุณต้องปรับปรุงการจบสกอร์ ขอให้โชคดีในนัดต่อไปจากเวียดนาม คอมเมนต์ท่านต่อไป คิดว่าฟิลิปปินส์จะแพ้ไทยแน่ๆ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ไทยเล่นได้ไม่โดดเด่นจริงๆ ทั้งสองทีมเล่นขาดความแจ่มใส โดยทั่วไปแล้วน่าเบื่อ ผมว่าไทยตกรอบแบ่งกลุ่ม คอมเมนต์ท่านต่อมา ยินดีกับไทยแลนด์ทีมผู้ท้าชิง คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทยและจิตวิญญาณของฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดไป ฟิลิปปินส์ทำได้ดี พวกเขาแซงหน้าและแซงหน้าไทย โชคไม่ดีกับการยิง คอมเมนต์ต่อไป ไทยเล่นได้ดีมาก ชอบสไตล์เบลเยียม รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี คอมเมนต์ท่านต่อมา ผมว่าไทยไม่ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มนะครับ คอมเมนต์ถัดไป หนึ่งศูนย์ เท่านั้น หนุ่มฟิลิปปินส์แข็งแกร่งขึ้น หรือทีมเยาวชนไทยอ่อนแอลง คอมเมนต์ต่อไป ยินดีกับทีมไทย U สิบเก้า จากเมียนมา คอมเมนต์ท่านต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ผมเริ่มเชื่อว่าคุณภาพนักเตะ ทีมชาติ U สิบเก้า จากประเทศที่เข้าร่วมทั้งหมดเหมือนกัน ไม่มีใครเหนือกว่า ต่างจากระดับอาวุโส ผมจึงมองโลกในแง่ดีอีกครั้งว่า ทีมชาติจะเหนือกว่าเล็กน้อย คอมเมนต์ต่อไป ไม่เลวเช่นกันที่ฟิลิปปินส์ ไทยเล่นได้อย่างเรียบร้อยและสงบมากขึ้น หวังว่าอินโดนีเซียจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่ม และผ่านเข้ารอบสู่รอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ถัดไป ไทยประหยัดพลังงานให้อินโดนีเซียและเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ จงใจชนะ หนึ่งศูนย์ เพิกเฉยต่อคู่ต่อสู้ ไทยนี่สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา เป็นเรื่องปกติที่ประเทศไทยจะแพ้รอบแบ่งกลุ่ม แต่ในรอบก่อนรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ เกมนี้แตกต่างออกไป และคอมเมนต์ของท่านสุดท้ายนะครับ และประเทศไทยก็ออกมาเป็นแชมป์ จบไปนะครับกับความคิดเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ เป็นมุมมองและความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลอาเซียนที่ผมได้หยิบยกมานะครับ โดยนัดต่อไปของทีมชาติไทย U สิบเก้า นั้น จะพบกับทีมชาติเมียนมา U สิบเก้า นะครับ ในวันที่ สี่ กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นหรือชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ